สวัสดีครับ
สวัสดี
แพรสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดี เจ๊แพรรับทางไกลเนาะ
เจ๊แพรคนดัง
รับสายใหม่เลย โทรตามหอดแอดมิน
ไลน์มาเนี่ยเพิ่นได้ตอบไลน์
เป็นยังไงเจ๊
บ่มีเวลาตอบเพิ่น
หลังจากหวยออก
จ้า
646 กับ 58
จ้า
ค่ะ เป็นยังไง
โอ้ รับสายใหม่เลย
บอก
จ้า ไลน์กับเพิ่นได้ตอบเพิ่นหลาย
โอ้
ถ้าปล่อยมื้อใดเพิ่นสิตอบเพิ่น
แต่ว่ากะได้บอก FC ไปอยู่ได้เนาะ
จ้า บอกอยู่
ว่าเฮานัดกันมื้อนี้แม่นบ่
จ้า จ้า
เจ๊แพรบอกเพิ่นบ่ว่านัดว่าสิปล่อยมื้อนี้
บอกอยู่จ้า FC ก็พากันถืกบ่หลายดอก คนละ 100 200 เพิ่นโทรมาเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นถืก
งวดที่แล้วว่าจังใดก็งวดที่แล้วบอก FC ว่าจังใดก็
งวดที่แล้วให้เพิ่นหลักมา 0 กับ 4
ค่ะ
ก็บอกให้เพิ่นเน้น 41 กับ 46
งวดที่แล้วให้เน้น 41 กับ 46
จ้า เน้น 41 กับ 46 เลขนี้บ่ได้กลับจักเทื่อ มันออกแต่ตรงค่ะบอก แต่ว่ามันก็เข้าซุงวดซุงวดนะ
ค่ะ
เลขหลักน่ะเข้าซุงวด
บ่พลาดเนาะ
จ้า ปีหนึ่งมันสิพลาดอยู่เทื่อสองเทื่อ
ปีหนึ่งพลาดอยู่เทื่อสองเทื่อ ก็ถือว่าเดินดีอยู่เนาะค่ะเนาะ
จ้า แต่ว่าถ้ามันมาหลักขออย่างเดียวให้เฮาจับถืกตัว จับถืกตัวนี่เพิ่นก็สิได้ถืกนำ
ค่ะ
ถ้าจับบ่ถืกมันก็สิบ่ถืก แต่ว่ามันก็เข้าหลักคือเก่า
รับทางไกลเจ๊แพร
ล้านเปอร์เซ็นต์แม่นบ่ ฉายาเจ๊แพรว่าจังใดก็ฮะ FC ให้ฉายาเจ้าอยู่เด้เนาะ
บ่จัก
เจ๊แพรรับทางไกล ล้านมาล้านเปอร์เซ็นต์แม่นบ่เจ๊
จ้า
เลขหลักวิ่ง
เลขวิ่งเนาะ
อ่ะ เตรียมปาก
เลขหลัก เลขวิ่ง
เพิ่นว่าเพิ่นได้มาแล้ว
อ่ะ ผู้ใดเข้ามากะเตรียมสมุดดินสอปากกา ถ้าจดพร้อมกัน
ลุงพิมพ์พร้อมแล้วครับ
เพราะว่า FC รอคอยเจ๊แพรหลาย
จ้า อยากให้เพิ่นถืกหลายๆล่ะจ้า
ครับ
บ่ได้หวงดอก บอกเพิ่นเลย ให้เพิ่นถืกนั่นล่ะ วันนี้ก็มา
มื้อนี้ปล่อยเลขหยังนะคะ
0 กับ 4 คือเก่าจ้ะ
0 กับ 4 วิ่งบ่
วิ่ง 0 กับ 4 คือเก่า
เลขวิ่ง 0 กับ 4
จ้า หลัก 0 กับ 4 คือเก่า
เลขวิ่งหลัก
ก็บ่หลายตัวดอกงวดนี้
ค่ะ
ได้มาแล้วแม่นบ่เจ๊
ได้มาแล้วจ้า
ครับ FC เพิ่นรอหลาย ลางคนเพิ่นว่าทำไมไม่เห็นถ่ายเจ๊แพรให้ดูเลย
เจ๊แพรยังบ่ปล่อย
เพิ่น เพิ่นบอกว่ามันออกแล้วคือมาถ่ายให้เห็นพะนะเพิ่นว่า
ฮะ
บัดออกแล้วคือให้เห็นพะนะบัดตอนบ่ทันได้ออกคือบ่เห็น <laughs> เป็น FC ด่า
เขาก็ว่าซั่นล่ะ
เพิ่นไปเบิ่งที่หลังนั่นไงเพิ่นบ่เบิ่งวันที่เขาลงแหม
FC ด่า เออ
บางคนแบบผู้เฒ่าเนาะเพิ่นบ่ฮู้
เออเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นก็ว่า
FC มาเห็นตอนที่เลขออกแล้วบ่
ก็บ่ฮู้เด้อซั้นดอก จ้าท่าเบิ่งท่าเบิ่งบ่เห็นพะนะ
เพิ่นไปเห็นคลิปตอนนั้นเลขออกแล้วแหม
คือว่ามันจะเป็นจังซี่เด้อเนาะค่ะสำหรับแอดมินนี่จริงๆเฮาลงก่อนบัดนี้คลิปมันหลาย
แม่น แม่น คลิปมันหลายเพิ่นอาจจะหาบ่เห็นนะ
แม่น
ถ้าอยากหาเห็นนี่ทาง YouTube นี่กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยลงคลิปปั๊บมันสิเด้งขึ้นเคียงเจ้าเลยล่ะแม่ใหญ่
ถ้ามันแจ้งปุ๊บเจ้าอย่านอนหลับแล้วเจ้าต้องลุกขึ้นมาเบิ่งซะก่อน
เออ จังก็สิเห็นเนาะ
นะคะ
กดกระดิ่งบ่เป็นอีกละ
จักอันอยู่ไสกระดิ่งบางคนหาบ่เจอ
ว่าบ่หันก็ซื้อเด้ลอตเตอรี่อะแต่บ่ซื้อท้ายมัน ซื้อ646ลอตเตอรี่อะ
บ่
จ้าฉันซื้อ
646
จ้าบางคนว่าฉันถูกรางวัลที่หนึ่งโทรมาหาบ่ฉันบ่ได้ซื้อท้ายมัน ฉันบ่ได้ซื้อท้าย
สามสามตัวท้ายน่ะถือเต็มเต็ม
อ๋อบ่ได้เอาสามตัว
จ้า 646เลย
เลย เออ646เลยงวด
เพิ่นก็ว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเพิ่นโทรมาหาว่าซั่นเอาให้เพิ่นเบิ่งนะลอตเตอรี่น่ะ
มันผิดตัวหน้า
แม่นพี่ต้นหา
เอางวดนี้แล้วมันสิถือหกตัวเลย
สามตัวท้ายนี่เจ้าได้646
จ้า646
จับจากไสมาไสคือได้ 646
บ่ฮู้มักซื้อเลย
หมายความว่าคือเจนี่ได้เลขวิ่งมาแล้ว
บ่ได้จับ จ้าวิ่งมาแล้ว
กับเลขหลักเลขจับคู่มาแล้ว
จ้า จ้าบัดนี้ลอตเตอรี่มาขายเห็น646มันงาม
บัดนี้
ก็เลยเอา
เจ๊ก็เลยซื้อ
จ้า
มันถือแต่ข้างหลัง
ถือแต่ข้างหลังข้างหน้าบ่ถือ
ข้างหน้าเด้
อืม
ก็เลยว่าพลาดไป
ปาด เกือบถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะ
เอา
จ้า
เอาบัดนี้ลงพิมพ์พร้อมที่จะพิมพ์แล้วให้เจ๊แพ้แล้วบอก
บอกว่าให้เจ๊แพรเพิ่นบอก FC จดไปพร้อมๆกันก็ได้ครับ
FC ผู้ฟังไปกะถ้าได้ตัวเลขเร็วกะจดไปพร้อมๆกัน
จ้า
อ่ะโอเค ให้เจ๊แพรบอกเลยค่ะเจ๊งวดนี้
มีตัวไหนแน่ครับ
306
เขากล้องผม
306
306
อีหยัง306นี่
เลขสามตัวจ้ะ
เลขหลัก หรือว่าบอกสามตัวเลย
เลขสามตัวก่อนจ้ะ บอกสามตัวก่อนเดี๋ยวสิบอกหลัก
อ๋อ อ๋อบอกสามตัวกัน
เจ๊ไม่จะชุดครับเด็กสามต่อ
สามตัวมีสามตัวสามชุดจ้ะ
สามชุดเอง
จ้า
สามตัวสามชุด 306 ค่ะ
ชุดแรก 306
จ้า
ฉันเขียนว่าใช้ตัวนี้
เขียนเลย
เจ๊คอยทานรถแล้ว
306 ตัวที่สองค่ะเจ๊
241
241ค่ะ
347ชุดที่
347ค่ะ FC ฟังทันอยู่บ่
เอาจดไปพร้อมๆกันเด้อ FC
ย้ำตัวเลขด้วยค่ะพี่น้องสามตัว
ถ้าว่าจดก็รอเบิ่ง
สองตัว
ทางทีมงานเขาเขียน
306
สองตัว
ตัวเลขแล้วก็ค่อยเบิ่งเทื่อ
สองตัว
241 และ
เดียวพร้อมกันเนาะ
347นะคะ
สาม
สองสองตัว41
นี่7 ชุด
4
4 ชุด
มาสิได้กะหมองเขียนถึง
41 44
เออคือมาจังสี่
44
0506
0506
0506
05และ06
จ้ะ
47
มีสี่ชุดเนาะครับเนาะ
แต่ว่าก็จะลืม42ไว้นำแน่จ้ะ
41 44 47
กัน42
42นี่จะเป็นเลขที่ขีดเส้นใต้เอาไว้ก็คือยกมาจาก44บอก
จ้ะ
กัน4 42ขีดเส้นใต้ไว้ เพราะว่ามันเป็นเลขกันของเพิ่น
42หรือ47
ไม่ใช่ก็เจ๊บอกว่า42เมื่อกี้ใช่ไหมเจ๊
จ้ะกัน42ไว้
เป็นตัวกันนะคะ FC
สามตัววงกลมตัวไหน
สามตัววงกลม347
347สองตัวเน้น
41กับ47
41เนาะ47ดูใส่
47คือบ่มี
เอ้า
เอาก็มีเหรอบอก
ไม่ได้บอก
มีแต่
บอกอยู่เด้
41กับ44
47มีค่ะเมื่อกี้เจ๊บอกอยู่เด้
อ๋อ47นะครับเดี๋ยวเพิ่มเติมให้ผมไม่ย้ายหรอกครับ
ก็จะหลายตัวจะหลายตัวก็สูงกันละอาจารย์
บอกเขาก็เน้นว่ามาหันเน้นให้41กับ46สองตัว
โอ้47กับตัดมาจากสามตัวนั่นแหละ
จ้ะ
ก็
อยากเพิ่นบ่ตัดนะ
เรายังเอาเขียนให้
ใครว่ามันหลายก็เอาสามตัวรวยไปเลย347
อ่า
แมน
แม่นว่าเจ๊
จ้ะ
นั่นคุณนึงบอกว่าให้
ตัวกัน42
จ้าตัวกัน42ตัวเน้นก็คือ41กับ47
ครับเอาเขียนเรียบร้อยแล้ว ให้เจ๊แพรตรวจดูว่าถูกต้องไหม
เช็คดูเช็คดูนะคะ FC
เนี่ยเบิ่งเลยเนาะถึงก็เจ๊เอาตรวจเบิ่ง
เร็วเร็วเร็ว
สำหรับ FC วันนี้นะครับ
มันบ่แม่
เจ๊แพรมาตามนัดนะครับ
ค่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่ะสำหรับตัวเลขนะคะ อันนี้จะเป็นชุดเต็มนะคะ FC ของเจ๊แพรนะคะ รับทางไกลนะคะ เจ๊แพรล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ
อ่ะสรุปเลยครับสรุปเลย
สรุปตัวเลขค่ะ
ที่แกนสรุปตัวเลขของเจ๊แพรเนี่ยครับ
อ่ะสรุปนะครับแนวทางของเจ๊แพรรับทางไกลนะครับ1ตุลาคม 68 นะครับ ให้วิ่ง 0 กับ 4 3 ตัวมี 306 241 347 นะครับสำหรับ 3 ตัว 3 ชุด 3 หางเน้นไปที่ 347 2 ตัวมี 47 41 44 05 06 เน้นไปที่ 47 กับ 41 แต่นะโชคดีครับ
ตัวกัน
ตัวกัน 42 นะครับผม
สายวิ่งสายรูดห้ามพลาดนะครับ
ขอท่านโชคดีนะครับสำหรับแนวทาง
หยับ หยับมาทางนี้นิดนึงโอเคค่ะ
วิ่งตัวละล้านเด้อพี่น้องเจ๊แพรรับทางไกล
มาแล้วนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขของเจ๊แพรรับทางไกลพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วเจ๊ตัวใดล้านเปอร์เซ็นต์นั่นบอก FC แน่
เด่นสี่เด่นสี่
ฮะ
เด่นสี่เด่นสี่
4 ล้านเปอร์เซ็นต์
ฮะ
สี่สี่
ตัวไหนล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะ
วิ่งสี่
ตัวไหนสีรวย
สี่
สีหยัง
47
ตัวที่จะให้รวยตัวไหนเจ๊
47จ้า
47 47เม็ดเดียวบ่
เม็ดเดียว
ทุนน้อย อัดเลย
สำหรับตัวเลขของเจ๊แพรเน้นไปที่ 47
47
เม็ดเดียวค่ะ FC ใช้วิจารณญาณในการรับชม
สามตัว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ